รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
bet 30ครับ มา ฮึบ โอเค มา โอเคขึ้นไป อุ้ย มา สวย บึ๊บ อึ๊บ นี่เห็นไหมมันสุดแค่5นะครับเพื่อนๆมันสุดแค่5โอเค ผมจะล็อกให้มันได้เยอะๆโอเค แต่ถ้า y มันลงตรงนี้มันก็หล่นลงมาเลยพอดีเนาะอันนี้ก็คือ1ไง y มันอยู่ตรงนี้ ถ้ามันมีแบบตก y ลงที่5มันก็จะได้คูณ มาบวกไป มา โอ้โหขึ้นไป2เลยมา ปึ๊บ สะสมไป y หล่นลงมาครับนี่ได้ A มา ไป ไป สวย y มาไม่ สวย y ลงมาแล้วครับเมื่อกี้มา ปึ๊บสวยไป y มา ปึ๊บ โอเค โอ้โห y ไม่โดนว่ะมันไม่โดนไง ปึ๊บ มา ไป อึ๊บอุ้ยลงมาโอ้โหสวยแหมน่าจะมี2 3 4แล้วเนี่ย ไป โอ้ยสวยครับนี่ ตัวแพงเลยนะโอเค nice มา800 <laughs> เฮ้ย สวย5แถวเต็มคูณ4คูณ2โอ้โหเมกาครับรอบนี้ สุดติง5แถวเต็มนะครับ มาเถอะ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  บ๊อบ960ครับ อึ๊บ อึ๊บ มา อึ๊บ จัดไป อึ๊บ ไปไหน มาต่อมา มา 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 จัดไปอีกเซนเซครับ สุดยอดพอเลย โอ้โหมาจนได้ โอ้โห มาจนได้นะครับมาหลายตัวมากๆนะครับ สวยเลยอ่ะ มา โอ้สวยครับสวย 2,400 2,500มา2,067 บาทครับ แน่นๆเสือนะครับคูณ5คูณ4